สวัสดีครับทุกคนคุณหลวงนิสสันเองนะครับ วันนี้อยู่ที่โชว์รูมหนองแขมครับ วันนี้เข้ามาทำงานที่หนองแขมนะครับ วันนี้อยู่กับรถ Nissan Kicks รถ Test Drive นะครับคันนี้ จะมาบอกกันว่าในส่วนของตัวตอนนี้ครับรถ Test Drive ประกาศขายแล้วนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นรถที่อยู่สาขาหนองแขมนะครับ เป็นคันที่อยากจะแนะนำต้องบอกก่อนว่า คันที่ปุณณวิถีขายแล้ว แล้วก็ไปแล้วด้วยมีคนจองแล้วนะครับ ก็เลยมาเหลือคันนี้เอามาให้ดูอีกคันหนึ่งก็คือคันสีขาวนะครับ รุ่นนี้คือรุ่น Autech นะครับ นี่ มีน้องใบเฟิร์นนะครับ ขายคันนี้แถมน้องใบเฟิร์นไปด้วย Kicks Autech นะครับ ราคาตั้งอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ในส่วนของตัวสีขาว หลังคาดำแบบนี้เพิ่มค่าสีกับค่าหลังคาตัวนี้ หมื่นห้าพัน เป็นราคา เก้าเก้าห้า นะครับ ซึ่งตอนนี้รถ TestDrive คันนี้ประกาศขายแล้วราคาสุทธิตอนนี้เหลือที่ เจ็ดแสน บาทถ้วนนะครับสภาพแบบนี้ยังใหม่อยู่เลยนะครับ เจ็ดแสน บาท แต่ว่าต้องบอกก่อนว่า เจ็ดแสน บาทเนี่ยคือขายแบบนี้ไม่มีของแถมเลยนะครับ ถ้าเกิดในกรณีลูกค้าจัดไฟแนนซ์เนี่ยก็ต้องเตรียมตังไปซื้อประกงประกันภัยด้วย แต่ว่าสามารถเอาเงินตัวนี้เป็นเงินดาวน์ได้อยู่แล้วไม่มีปัญหานะครับ หรือกรณีซื้อสดก็ขับคันนี้กลับไปได้เลยนะครับ Kicks Autech เนี่ยมีความแตกต่างจาก Kicks รุ่นธรรมดายังไงบ้างก็ในส่วนของตัวลายของล้อแม็กนะครับก็จะเป็นลายแบบนี้หน้าตาก็จะไม่เหมือนในส่วนของตัว Kicks รุ่นอื่นๆไม่ว่าจะเป็น อี วี หรือ วี แอล ซึ่งเป็นลายห้าก้านนะครับเป็นลายใบพัด แต่รุ่นนี้เป็นลายซี่นะครับล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วลายนี้ลูกค้าก็ชอบสนใจอยากได้กันหลายๆท่านอยู่แล้วนะครับ มาพร้อมกับตัวชุดแต่งรอบคันสังเกตนะครับชุดแต่งของตัว Autech ก็จะเป็นลักษณะของตัวสเกิร์ตที่เป็นสีเงินแบบนี้นะครับรอบคัน มาพร้อมสัญลักษณ์ Autech นะครับลิ้นด้านข้างนะครับไซส์ข้างแบบนี้ และลิ้นหน้าแบบนี้นะครับ ตัวชุดไฟตัดหมอกนะครับหน้าตาก็จะไม่เหมือนกับตัวรุ่นอื่นนะครับสังเกตว่าตัวช่องไฟตัดหมอกก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวโลโก้ Autech นะครับ ในส่วนของตัว Kicks วี แอล Autech รุ่นนี้นะครับก็จะมีระบบความปลอดภัยค่อนข้างครบอยู่แล้วไม่ได้เป็นในส่วนตัวเรื่องของตัวเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Rear Cross Traffic Alert นะครับ Blind Spot Monitor นะครับกระจก ไอ อาร์ วี เอ็ม นะครับเดี๋ยวพาไปชมกันพาชมข้างนอกก่อน กระจกข้างเป็นสีเงินแบบนี้นะครับ มาเข้ามาดูภายในครับภายในเนี่ยถูกตกแต่งด้วยเบาะสี two-tone นะครับเป็น เหมือน signature ของทาง Autech เขานะครับแบบนี้นะครับ ซึ่งลูกค้าหลายท่านก็จะบอกว่าเบาะตัว Autech อะวัสดุเบาะดูจะนุ่มกว่ารุ่นที่เป็นรุ่น V หรือรุ่น วี แอล นะครับ นี่ คันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มแล้วจะเห็นสีความเป็นน้ำเงิน Autech ชัดเจนนะครับ เพราะว่าบางคันเวลาทำรีวิวแล้วผมเองเนี่ยของผมเองบางทีมันจะดูมืดๆหน่อยบางดูไม่เห็นความชัดเจนแตกต่างของสีนะครับ ถุงลมนิรภัย หก จุดนะครับ ภายใน คอนโซลเนี่ยถูกเดินด้วยด้ายน้ำเงินนะครับ ซึ่งก็ทำให้คันนี้มีความสวยงามโดดเด่นมากกว่า หรือมีความเก๋มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ออปชันอื่นมีอะไรบ้างเนี่ยครับ กระจก ไอ อาร์ วี เอ็ม นะครับ กระจกเราจะมีกล้องคันนี้มีกล้อง ห้า ตัวคือรอบคัน แล้วก็กระจกที่ฝาท้ายนะครับ เป็นกระจกที่ช่วยมองเวลาที่เรามีการบรรทุกของเยอะๆมองทำให้มอง อ่าทัศนวิสัยด้านหลังไม่เห็นนะครับ กล้อง ในตัวจอเนี่ยก็เป็นในส่วนตัว Apple CarPlay Android Auto นะครับ แล้วก็มีกล้องรอบทิศทางมาพร้อมกับระบบตรวจจับความเคลื่อนไหว Moving Objective Detection นะครับ มี Wireless Charge เรียบร้อยแล้ว Air Auto นะครับ Auto Hold มีให้เบรกไฟฟ้านะครับ คอนโซลตรงตำแหน่งคอนโซลเกียร์นะครับ ก็จะมีในส่วนตัวสัญลักษณ์ Autech นะครับ การใช้งานโหมดหลายๆท่านถ้าเกิดดูคลิปก็จะทราบแล้วมีโหมดได้โหมดเป็น Sport Eco Normal Mode นะครับ หน้าจอแสดงผลนะครับ มาดูเรื่องความปลอดภัยการดูจากหน้าจอนี้ได้ พวกการตั้งค่าเราจะไปตั้งค่าในส่วนของตัว ระบบความปลอดภัยนะครับ มีอะไรบ้าง อย่างที่บอกไปสักครู่นะครับ มีเตือนคร่อมเลนด้วย เตือนจุดอับสายตา เบรกฉุกเฉิน แล้วก็เตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกฉุกเฉินนะครับ ระบบช่วยจอดก็คือ moving objective เมื่อสักครู่ที่มาจากตัวกล้องรอบทิศทางนั่นเอง เตือนเมื่อยล้าครับ เวลาขับมี ดี อาร์ อาร์ ด้วยในส่วนของตัวเรื่องของตัวเตือนเมื่อยล้านะครับ แล้วก็ในส่วนตัวปรับตั้งค่าไทยอังกฤษสามารถปรับได้นะครับ Cruise Control รุ่นท็อปเนี่ยพิเศษตรงที่ว่าเป็น Adaptive Cruise Control นะครับ ของของของนิสสันเราเรียกว่า ไอ ซี ซี Intelligent Cruise Control นะครับ ก็แปรผันความเร็วตามคันหน้าได้ด้วย แล้วก็สามารถถึงจุดหยุดนิ่งก็จะเบรก แล้วก็ถ้าเกิดในกรณีที่หยุดนานไม่ถึง สอง วินาที มันก็จะสามารถออกตัวตามคันหน้าได้ต่อ แต่ถ้าเกิดหยุดเกินมันก็จะปลดออกนะครับ เราสามารถปรับตั้งระยะห่างจากคันหน้าได้ถึง สาม ระดับด้วยนะครับ ในส่วนของตัว ไอ ซี ซี ใกล้กลางไกลนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนัง แล้วก็เดินด้ายสีน้ำเงินนะครับ ปรับความสูงต่ำจากไฟหน้าได้มี Ambient Light นะครับ ไฟสร้างบรรยากาศที่เป็นแถบสีตรงคอนโซลนั่นนะแล้วก็พวก ชุดแต่ง Stylish Package คือชุดนี้ครับ มันจะเป็นวัสดุที่บุบุนุ่ม ถ้ารุ่น E เนี่ยจะไม่มีรุ่น E จะเป็นพลาสติกล้วนๆมาเลยนะครับ แบบนี้ประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับตัว Nissan Kicks Autech Test Drive คันนี้นะครับ ลดไป สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เหลือ เจ็ดแสนถ้วนนะครับ คันนี้สีขาวหลังคาดำนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัวการจดทะเบียนแล้วลูกค้าจ่ายเพิ่มต่างหากเองนะครับ ก็ลองดูว่าถ้าเกิดสนใจซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ลองเข้ามาปรึกษาได้นะครับ เลขไมล์อ่ะลืมให้ดู เลขไมล์คันนี้นะครับ เลขไมล์รวมคันนี้วิ่งไปแล้ว แปดพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด กิโลนะครับ รถจอดอยู่ที่โชว์รูมหนองแขมนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็ทักมาก่อนได้นะครับ ว่ารถยังอยู่ไหมมีใครซื้อไปหรือยังอยากเข้ามาดูอยากเข้ามาลอง test drive นะครับ ก็มาลองดูคันนี้ได้นะครับยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะครับ ใครสนใจชอบหรือเพื่อนกำลังสนใจคลิกอยู่อยากย้ายรถราคาประหยัดประหยัดไม่อยากไปซื้อมือสองก็ดูรถ test drive เป็น ตัวเลือกได้นะครับ ราคาค่อนข้างคุ้มค่าเหลือ เจ็ดแสน เองนะครับ รุ่น วี แอล รุ่น Autech ราคาเต็มเกือบล้านนิดเดียว เก้าเก้าห้า นะครับหย่อนไป ห้าพันเนี่ยราคาล้านแล้วเหลือ เจ็ดแสน ประหยัดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ลองดู แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ หรือสำหรับใครนะครับ ถ้าเกิดอยากจะเอารถไปผ่อนเลย โดยที่ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ ใช้เงินออกรถศูนย์บาทนะครับ ถ้าเครดิตดีนะครับ ออกรถศูนย์บาทเนี่ยก็ผ่อนระยะยาวประมาณ หนึ่งหมื่นแปดร้อย กว่าบาทนะครับ ก็ขอให้หลักๆแล้วเครดิตก็คือเครดิตดีนะครับ รายได้ สอง เท่าของค่างวด รายได้ก็ตีตั้ง สองหมื่นสามพัน ขึ้นไปนะครับ ถ้าคนเดียวไม่พอก็หาใครมากู้ร่วมก็ได้ ก็เป็นทางออกเลยโดยที่ไม่ต้องใช้เงินออกรถนั่นเองนะครับ